โอ้ นี่อีกจ้ะทุกคนค่ะ งามขนาดเลย หมู่เจ้าเห็นบ่ สวยงามมาก พี่น้องเอ้ย เต็มอีกแล้วจ้ะ เต็มอีกแล้วนะคะทุกคนค่ะ เต็มอีกแล้วจ้า ไปเก็บกันเลย โอ้ย ทางใต้นี่อีกนะ เดี๋ยวเอาทางเทิงก่อน เก็บไปให้เราเลยอ่อนๆ โอ้โห ทุกคนเจอแบบนี้ต้องเอานะเนี่ย สิเก็บไปให้ลาวซุปพ่อแม่พี่น้อง สิเก็บไปให้แม่ปีลาวซุปเนาะจ้ะเนาะ งามหลายพี่น้องจ้ะ เห็ดแม่ไก่นะคะทุกคน บ่แม่นเห็ดแม่ไก่ เห็ดเนื้อไก่จ้ะ เห็ดเนื้อไก่นะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า MADAM HED MUSHROOM พาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าอีกแล้วจ้า แต่วันนี้พาเข้าป่ามาดูเห็ดนางรมนะคะ เพราะมื้อนั้นเหลือไว้หลายเติบอยู่พ่อแม่พี่น้อง มันสิใหญ่ละไปเนาะจ้ะเนาะ มาเก็บเอาอ่อนๆ มันคือสิแบบ ไปไว้ถ้าแกงคือสิแซ่บละกะ ว่าสิเก็บไปให้อันแม่ปีจ้ะ อ่อนๆ งามๆ นะจ้ะเนาะ ไปลุ้นกันเลยจ้า ว่ามันใหญ่พอเก็บได้บ่เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะทุกคน เขาก็โตอยู่นะ ที่เหลือไว้วันนั้นน่ะ โอ้ย ใหญ่ โตอยู่จ้าทุกคนค่ะ เนาะค่ะเนาะ หมานอีกแล้วข่อยนั่น สวยงามตามท้องเรื่องนะคะทุกคนค่ะ ขยับมาตรงนี้นิดนึงนะจ๊ะทุกคน นี่ เนี่ย หม่องใดที่มันพอตั้งกล้องเก็บได้แล้วมันฟินขนาดเลยหมู่เจ้าเนาะ เข้าใจความรู้สึกอยู่พ่อแม่พี่น้อง ตรงไหนที่แบบตั้งกล้องเก็บได้เนาะ คนเก็บก็ฟิน คนเบิ่งก็ฟินน่ะนะ เรื่องของเรื่อง สวย เลิศมากค่ะทุกคนค่ะ เนี่ยดูสิคะ งามบ่หมู่เจ้า สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ ปีนี้เห็ดนางรมกับเห็ดมันปูแบบเป็นนางเอกไปเลยเนาะ เห็ดเผิ้งหวานบ่ได้เป็นนางเอกนะเขาดอกเจ้า เจ้าบ่ค่อยออกปานใด เจ้าก็เลยบ่ได้เป็นนางเอก <laughs> ได้เก็บอยู่แต่ว่าบ่ได้เก็บแบบสะใจนะแม่พี่น้อง เห็ดเผิ้งหวาน ถามว่าออกบ่ แล้วก็ออกอยู่ มาดามก็ได้เก็บเรื่อยๆ อยู่เนาะ แต่ว่าปกติมันจะต้องแบบจังและปังกว่านี้อะเนาะ โอเค ม่วนฟินคือเก่าหั่นล่ะ เห็ดหยังกะเบิ่งไปนั่นเถาะพี่น้องเอ้ย พาเก็บเห็ดหยังกะเบิ่งโลด ฟินเหมือนกัน เปิดใจให้เขาสักนิดนึงเนาะจ้ะเนาะ บัดนี้เงยหน้ามาเบิ่งหยังเพียเด้อ เพีย เจ้าเห็นหยังบ่ <laughs> ดูนะคะ ดูนะคะ เห็นอะไรไหม <laughs> พี่น้องเอ้ย เต็มอีกแล้วจ้ะ เต็มอีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เต็มอีกแล้วจ้า ไปเก็บไปเลย โอ้ ทางใต้นี่อีกนะ เดี๋ยวเอาทางเทิงก่อน เก็บไปให้ลาวเลย อ่อนๆ จัดเต็มให้ลาวเลย อ่อนๆ ไปเลยนะคะ คุณแม่ขา โชคดีแฮง ลาวได้กินเห็ดงามๆ อ่อนๆ เนาะจ้ะเนาะ แล้วโชคดีคักเด้อ แม่ปีอะ โชคดีมาก โอ้ย เห็นบ่ล่ะพี่น้อง กล้องขึ้นอีกนิดนึงนะคะ บ่เห็น นี่ มาละ น้อยหลายก็สิจ่งไว้ จ่งไว้ถ้าเล็ม ไว้ถ้ามาเก็บ ให้มาดามนี่ล่ะสิมาเก็บพี่น้อง แพทนี่ล่ะสิมาเก็บ เก็บไว้ถ้าแกงเนาะ แกงใส่หน่อไม้คือสิแซ่บ แซ่บอยู่แล้ว อ่อนๆ จังซี้เนี่ย โอ้ย สุดยอด สดฮ้อนๆ เนาะ เลือกเอาแต่อ่อนๆ เพิ่นก่อนเด้อพี่น้อง เลือกเอาแต่อันที่บ่แม่นอ่อนๆ ที่เพิ่นใช้ได้นะแหม เลือกเอาเฉพาะที่ใช้ได้ เพราะว่ามันน้อยหลายก็บ่อยากเก็บเนาะ งามมากทุกคนค่ะ นอกนั้นจ่งไว้เด้อจ้ะเด้อ เหลือไว้ มื้ออื่นมาเก็บพอดี แล้วก็นั่นอีกเห็นไหมคะน่ะ สองงา บ่ได้เบิดแค่นี้เด้อ มีอีกจ้ะ เดี๋ยวสิพาไปเอาฝั่งนั้นเด้อจ้ะเด้อ โอ้ย สวยมากค่ะทุกคนค่ะ ทุกคนเห็นเหมือนที่มาดามเห็นไหมคะ เห็นเห็ดบ่พี่น้อง เห็ดจ้ะ เห็ดนี่ เก็บเลยนะคะ แบบนี้บ่ต้องตัดก็ได้จ้ะ มันนี่มาเลยเนาะ นี่สวยๆ เลยค่ะ แล้วก็แถบนี้อีกนะทุกคน นี่ อันนี้น้อยโพด เอาไว้ก่อน ไว้ถ้าเก็บพร้อมกันที่เหลือไว้เมื่อกี้เนาะ สวยไหมล่ะ สวยงามนะคะ อุ้ย เต็มอยู่พี่น้อง เยอะมากนะคะทุกคน เดี๋ยวเก็บ เดี๋ยวค่อยมาดูนะ ขออนุญาตเก็บ มันตั้งกล้อง มันแพนกล้องให้เห็นนำบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ แต่หมู่เจ้าสิเห็นอยู่ดอกเนาะ ป๊าด แนมไปนี่สาบลาบอยู่เลย อือหือ สวยเลย สวยสวย นี่ พี่น้องเห็นนำอยู่ตอนนี้ นึกว่าสิบ่เห็น แนมในกล่องเห็นอยู่ นึกว่าบ่เห็น ว้าว ยังไม่หมดแค่นี้นะทุกคน มีอีกนะ เดี๋ยวเด้อ เจ้าเห็นบ่พุ้นน่ะ เห็นบ่น้อยเนาะ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ นั่นน่ะ เห็นบ่ เพีย เต็มอยู่ เอ้ย นั่น หล่น เต็มเลยค่ะทุกคน ป๊าด โอ้โห เยอะ เยอะมากเลยทุกคนค่ะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งในอันนี้เด้อ ตอนตัดขานี่แหละ เดี๋ยวสิตัดขาให้เบิ่งอยู่ โอ้ งาม สุดยอดไปเลย ดอกเล็กๆ เพียบเลยนะ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวมาดูกัน นี่ ทุกคน เบิ่งติล่ะ นี่ มันสมกับที่มาดามสิมุดเอาบ่นี่ งามขนาดเลยเนาะจ้ะเนาะ อุ้ย สวยไหมล่ะ นี่ เป็นช่อๆ จั่งซี้เลยเนี่ย งามหลายนี่ โอ้ย สุดยอด ลุยต่อจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่อีกค่ะทุกคน ฟินขนาดเลยนะทุกคนค่ะ สิหันให้หมู่เจ้าเบิ่งทางนี้อีก มันบ่ได้เบิดแค่นั้นเด้อพุ้นน่ะ สาบลาบอยู่ หมู่เจ้าเห็นบ่ แต่ว่ากล้องอาจสิตั้งได้ประมาณหนึ่งเด้อ ทุกคนค่ะ เห็นไหมคะ สุดยอดของเห็ดเลยนะ ไม่น่าเชื่อนะจ๊ะ ปลายฝนต้นหนาวแล้ว มาดามก็ยังได้เก็บเห็ดนางรมอยู่เด้อ ทุกคนค่ะ เลิศเลิศนะคะ นี่ โอ้ นี่อีกจ้ะทุกคนค่ะ งามขนาดเลย หมู่เจ้าเห็นบ่ สวยงามมากจ้า พุ้นนะ พุ้นนะ อุ้ย พุ้น พุ้น เดี๋ยวเอาตัวนี้มาก่อนนะ เดี๋ยวตั้งกล้องเก็บ ตั้งกล้องเก็บก่อนนะ สวยงามตามท้องเรื่องมากๆ เลยจ้า เนาะพี่น้องเนาะ งามหลาย เก็บเลยนะคะ เห็นอยู่ดอกเนาะ ตัดสวยๆ เลย เห็ดสวยๆ ตัดสวยๆ เลยจ้า ทากก็เล่นไปแน่แล้วล่ะ เหลือจากคุณทากกิน <laughs> โอ้ย ทากนอนเฝ้า เหลือไว้จักหน่อยให้ลาวแหน่เด้อ ทากตัวเบ้อเริ่มเลยนอนเฝ้าทุกคนค่ะ สูง กาบไม้หล่นซ้ำ เห็นบ่ทาก มีใครเห็นตัวทากมั่งคะทุกคน นั่นน่ะ ตัวทากอยู่หั่นเด้อ นั่นน่ะ ดำๆ มันเห็นบ่ โอ้ นั่น ว่าสิบ่ให้ถืกก็ถืกคือเก่า มันผุแล้วล่ะพี่น้อง แม่นแพทบ่ถืกลาวก็สิหล่นอยู่แล้วล่ะ อันนั้นเหลือไว้ให้ทากนะคะ สวยๆ เรียบร้อยแล้วจ้ะทุกคนค่ะ นี่ โอ้โห ทุกคน แพทบ่ได้มาเบิ่ง หลังจากมื้อนั้นเก็บไป เนี่ย มันแห้ง มันสิใส่ได้บ่ ลองเก็บไปดูดิ น่าจะได้อยู่นะ สวยอยู่ ไปตาก บ่ได้ตากยากเลย เดี๋ยวมาดามสิเช็คเบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อจ้ะเด้อ ว่ามันใช้ได้ไหมเนาะ เหมือนว่ามันไม่มีหนอนน่ะ เดี๋ยวขอเก็บไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไปเช็คดูอีกทีนึง แต่ถ้ามีหนอนก็ไม่เอานะคะ ถ้ามีหนอนก็บ่เอาจ้ะ เก็บไปตากพ่อแม่พี่น้องจ๋า เอาไปตากนะคะ ตัวไหนที่มันแห้งๆ เราก็เอาไปตาก จะได้ไม่ต้องไปตากแบบว่าใส่เครื่องอบคราวเดียวนะ อุ้ย พวงนี้สวยมาก อันนี้กำลังสวยๆ นะคะ เพียงแต่ว่าสิแห้งนิดนึงจ้ะ แต่ว่าโดยรวมแล้วโอเคจ้ะ โอเคเลย สวย โดยรวมแล้วสวยนะจ๊ะ เอานั่นเลยจังหล่น นี่ อุ้ย หน่อยๆ เนาะ แต่เสียดาย จ่งไว้ก่อน จ่งไว้ก่อน จ่งไว้ก่อนนะจ๊ะ โอ้โห ทุกคนเจอแบบนี้ต้องเอานะเนี่ย สิเก็บไปให้ลาวซุป พ่อแม่พี่น้อง สิเก็บไปให้แม่ปีลาวซุปเนาะจ้ะเนาะ งามหลายพี่น้องจ้ะ เห็ดแม่ไก่นะคะทุกคน บ่แม่นเห็ดแม่ไก่ เห็ดเนื้อไก่จ้ะ เห็ดเนื้อไก่นะ เห็ดเนื้อไก่จ้ะ เอาไปให้ลาวซุปไหม ก็มันกำลังอ่อนๆ งามๆ นี่ไหม กำลังอ่อนๆ สวยๆ เนาะ เก็บไปให้ลาวซุป แบบสวยมากเลยทุกคนค่ะ มันอ่อนน่ะ นี่ เอ้ย อ่อนงามขนาดเลย มีถุงอยู่เด้อ เดี๋ยวจะเอาใส่ถุงต่างหาก นี่ งามงาม เอ้ย เฮ้ย พี่น้อง มันเป็นเนื้อ คือเนื้อไก่เลย เห็นบ่ อ่อนๆ เพิ่นน่ะ เสียดายมาดามตั้งกล้องบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ค่อยดึงเอาจังซี่ล่ะเด้อ นี่ ปาด พุ้นน่ะ ปาด พี่น้อง สวยมากเลย หอม มันกินได้เด้อ ไม่ใช่ว่ากินไม่ได้นะคะ มันกินได้อยู่ เพียงแต่ว่ามาดามบ่มักกิน มันดำ แต่ว่าอันนี้แม่ปีเพิ่นเฮ็ดกับข้าวเก่ง เก็บไปให้เพิ่นจ้ะ เพิ่นสิมาเอาอยู่แล้ว ก็ให้ลาวได้กินเห็ดหลากหลายชนิด โอ้ย เอาบ่ได้แล้วพี่น้อง เอาพอส่ำนี้ก็เลิศแล้วล่ะ มาจ้า นี่คือที่เราเหลือไว้วันนั้น จุดสุดท้ายเลยเด้อพี่น้อง ก่อนจะพาเข้าบ้านนะคะ นี่ วันนี้ก็หมานเหมือนเดิมเนาะจ้ะเนาะ หมานหมาน นี่เห็นบ่จ้ะพี่น้อง ที่มาดามเหลือไว้มื้อนั้น แล้วก็ใหญ่อยู่ ก็โตอยู่นะคะ ก็โตอยู่นะ นี่ โตและสวยอยู่ ต้นนั้นน่ะมันเน่า ถ้ามันบ่เน่าล่ะจะเอาไปตากแห้งอยู่เด้อพี่น้อง มันเน่าจ้ะ เพราะว่ามื้อนั้นที่แพทบ่เก็บน่ะมันเน่าเนาะจ้ะเนาะ มันแบบ มันถืกน้ำหลาย มันซ้ำน้ำ มันบ่แห้ง ถ้ามันแห้งไปเลย ถ้ามันบ่มีหนอนน่ะ ก็จะเอาไปตากแห้งอยู่ ที่วันนั้นที่แพทไม่เก็บอ่ะ ก็เพราะว่ามันเน่านะคะทุกคน นี่พุ้นน่ะ สาบลาบอยู่น่ะ เห็นบ่ มันเปื่อย มันเปื่อยจ้ะ มันเปื่อยนะคะพี่น้อง อู้ พี่น้องเอ้ย มาจับ สวยมากเลย เฮ้ย ขอโทษขออภัยจ้ะ <laughs> ฝุ่น โดนฝุ่นมาดามก็จามแล้ว ลายตาจักหน่อยเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ อาจจะลายตานิดนึงนะคะ ตัวนี้มันบังนะ เหลือเยอะอยู่นะ แต่ว่ายังเล็กอยู่ เอาไว้ก่อนเนาะ จ่งไว้ก่อนซะ มันยังน้อยอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ โอเคค่ะ ทุกคนค่ะ เป็นไง มื้อนี้หมานคือเก่าเนาะ นี่ หมานทั้งเห็ด ไอ้เห็ดอันนั้นเอาไว้ในรถแล้ว เห็ดเนื้อไก่นะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ สำหรับคลิปนี้ MADAM HED MUSHROOM ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์นะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า รักนะจุ๊บๆ สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ หมานๆ อีกเหมือนเดิม